เดี๋ยวจะได้มาคุยกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดกันไปใหญ่
นั่นแหละหนูก็กลัวเหมือนกันค่ะเพราะว่า อาจารย์พูดตรงๆนะเวลาหนูไลฟ์ทีไรมันก็จะมีคนมาคอมเมนต์ตลอดว่าอ่ะด็อกเตอร์พูดถึงคุณแพรรี่อย่างนู้นอย่างนี้วันนี้หนูก็เลยจัดให้มันไปทีนึงแล้วหนูบอกว่าหนูว่าไม่ได้ชอบแล้วหนูก็รู้ว่า
ใช่
เวลาเราอยู่บนโซเชียลเนี่ยมันก็จะมีคนประเภทที่แบบอย่างเงี้ย
อืม
คอยเสี้ยมแบบเนี้ย
ใช่
มาฟังฝั่งนี้แล้วก็ไปบอกฝั่งโน้นฟังฝั่งโน้นแล้วก็มาบอกฝั่งนี้แล้วโดยปกติอ่ะ หนูก็รู้สึกว่าหนูกับอาจารย์น่ะไม่ได้จำเป็นต้องมามีข้อพิพาทหรือมีอะไรที่จะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจกันน่ะมันไม่มีเลยเพราะว่า มันไม่มีประเด็นอะไรที่มันจะทำให้หนูต้องไปกล่าวว่าร้ายอาจารย์นะอันนี้หนูพูดตรงๆ
อืม เข้าใจและที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้เคยรู้สึกว่าหนูมากล่าวว่าร้ายอะไรเลยแม้กระทั่งก็ยังบอกเลยว่าความเห็นเนี่ยในตอนดีเบตเบียร์อะไรก็เป็นความเห็นส่วนตัวของหนูเราก็เคารพความเห็นอยู่แล้วทีนี้
ค่ะ
พอดีก็มีคนมาบอกเหมือนกันก็เอาคลิปนั้นมาให้แหละอย่างที่รู้ก็เลยพี่ก็เลยทำคลิปบอกว่าเอ้ยไม่ใช่หรอกแพรรี่เขาไม่ได้พูดถึงครูนัทนะ
หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาจารย์อ่ะเป็นคนต้นเรื่องหนูไม่รู้เลยจริงๆ
ไม่รู้ด้วยซ้ำถูก ถูก ถูกถูกก็ยังพูดในไลฟ์เลยไม่รู้หนูได้ดูไลฟ์นั้นไหมนะพี่ก็พูดในไลฟ์บอกว่าเอ้ยแพรรี่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่แนะนำหมอดูว่าให้ไปศูนย์ดำรงธรรมอะคือใครเขาไม่รู้ด้วยซ้ำเพราะเหตุการณ์มัน
ไม่รู้ค่ะหนูนึกว่ากลุ่มหมอดูหรือกลุ่มลูกศิษย์หมอดูอ่ะเขานัด
อืม
รวมตัวกันหรือว่าอะไรกันหนูก็เลยพูดไปตามความเห็นของหนูซึ่งหนูว่ามันอาจจะวิธีคิดเราอาจจะต่างกันนะคะอาจารย์นี่หนูขอย้ำจุดยืน
อืมอืม อืม เข้าใจ
หนูรู้สึกว่าต่อให้เราไม่เห็นด้วยกันแต่ว่าถ้าเรื่องที่พูดนะฮะหนูย้ำว่าเฉพาะแค่เรื่องประเด็นที่พูดมันเป็นเรื่องสาธารณะเป็นเรื่อง
อืม
เป็น topic สาธารณะที่คนให้ความสนใจเช่นเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยเอาแค่เรื่องแผ่นดินไหวใครจะให้ความเห็น
อืม อืม อืม
หรือมุมมองเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวในมิติไหนก็ให้ไป แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันถ้าสมมติว่าบางมิติที่ให้อ่ะมันรู้สึกว่าเอ้ยแบบนี้
อืม
มันจะชักจูงคนไหมถ้าสมมติมีคนบางกลุ่มมองว่ามันเป็นการให้ความเห็นในลักษณะที่มันจะชักจูงคนหรือทำให้คนเขวออกไปจากหลัก
อืม อืม
ของเหตุผลไหมหรือว่าอะไรไหมก็มาแลกเปลี่ยนกันน่ะหนูรู้สึกว่าแค่นั้นซึ่งทุกคนก็มีสิทธิ์พอๆกันแฟร์ๆกันในลักษณะที่
อืม อืมอืม
คุณพูดได้ฉันก็พูดได้นะแต่ว่าให้มันอยู่ในจุดที่ ถกเถียงแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยหนูสำหรับหนูนะคะหนูมองว่าเป็นแบบนั้น
อืม เออและในคลิปที่พี่ไลฟ์ถึงหนูเนี่ยนะพี่ก็บอกแล้วบอกว่าไม่หรอกแพรรี่เขาไม่ได้ว่าครูนัทแล้วเขาไม่ได้พูดถึงครูนัทหรอกเพราะว่าโดยส่วนตัวตั้งแต่เราเจอกันเนี่ยเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อกันขึ้นเวทีเสวนาอะไรเราก็เคยขึ้นเวที
หนูจำได้ว่าหนูเคยขึ้นกับอาจารย์เวทีไหนนะคะหนูจำไม่ได้
ใช่เวที จำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่มันนานมากหนูยังไม่สึกด้วยซ้ำมั้งคะตอนนั้นหรือว่ายังไง
มันนะโอ้ยังไม่สึกค่ะนานมากนานมากหนูยังเป็นพระหนุ่มอยู่เลย
ค่ะ
ยังหนุ่มๆน้อยๆอยู่เลย สวัสดีค่ะแล้วก็ คือจะกำลังจะบอกว่าไอ้ไลฟ์นั้นน่ะที่ไลฟ์ถึงหนูน่ะก็ยังบอกว่าเขาไม่ได้พูดถึงแพรรี่ไม่ได้พูดถึงครูนัทแต่ว่าสิ่งที่จะพูดกับแพรรี่น่ะคือความปรารถนาดีคืออยากจะเตือนว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเนี่ยการที่เราแสดงความคิดเห็นโน้มน้าวสังคมให้มาอยู่ในส่วนกลางที่หนูเรียกว่าทำ balance ให้เกิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งคือเราต้องไม่ลืมว่าทุกคนเขาก็มีสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่เขาก็มีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นรวมทั้งหมอปลายเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
จริงแล้วหมอปลายเขาทำนายอะไรผิดก็เยอะมาก
ค่ะ
ไม่ตรงก็เยอะมากคือหมอดูคู่กับหมอเดาเป็นเรื่องปกติที่เราก็รู้อยู่แล้วถูกไหมคะว่าหมอดูก็คู่กับหมอเดาเขาก็เดาหรือว่าแม้แต่ว่าเขาจะมีฌานหรือเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ท่านยมของเขาอะนะคะก็เป็นไปตามความเชื่อของเขาซึ่งสิ่งที่พี่พูดถึงหนูก็คือพี่ก็บอกว่ามันไม่ควรที่หนูจะไปจิกหัวเรียกท่านยมว่า
ค่ะ
อียมอีอะไรอย่างเงี้ย
เอาใช้คำใช้คำหนูเข้าใจหนูเข้าใจ
การใช้คำเราอยู่ในสื่อโซเชียลอ่ะลูกแล้วเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วโดยเฉพาะพี่เป็นห่วงภาพลักษณ์ ที่สำคัญเลยคืออยากให้หนูเนี่ยกลับมาเป็นพระมหาไพวันเหมือนเดิมไม่ต้องไปบวชไม่ต้องไปอะไรนะไม่ใช่ว่าไล่ไปบวชนะ
อืมค่ะ
เพียงแต่แบบว่าอยากให้กลับมาแสดงทัศนคติอย่างตรงไปตรงมาโดยที่เราต้องไม่ไปเขาเรียกว่าไม่ใช้สิทธิ์เกินส่วนที่พูดตามตรงก็คือไม่ใช้สิทธิ์เกินส่วนเรามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ค่ะแต่ว่าเราจะไม่ไปจิกหัวด่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราก็ต้องเข้าใจเขาอย่างหนึ่งใจเขาใจเราเนาะเขาก็เคารพรักของเขามันก็เหมือนกับเราเคารพรักพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราแม้เราจะไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้ก็ตาม
ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องไปใช้คำพูดตรงนั้นอยากให้เว้นคำพูดตรงนั้น พี่เปียก
ถ้าในมุมของอาจารย์ที่อาจารย์พูด
พี่เปียกหนูคุยกับแพรรี่อยู่พี่ หนูคุยไลฟ์กับแพรรี่อยู่อ่ะ โอเคค่ะรู้ละอะค่ะ
หนูยอมรับเรื่องของการใช้คำพูดเพราะว่าแต่ว่าประเด็นของหนูคือหนูว่ามันก็จะมีหลาย เลเวลเนาะหลายบริบทของการแสดงทัศนะหรือความเห็นวันนั้นน่ะที่หนูพูดเรื่องนี้มันก็เหมือนอารมณ์หนูคุยกับ FC หนูอะ แล้ว
เข้าใจ
คุยกับ FC หนูแบบไม่ได้แบบเป็นทางการน่ะนะคะเป็นการเหมือนคุยกันแบบ ตามภาษา ไม่รู้สิตามภาษาของหนูว่าที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นการ ให้ความเห็นแบบอย่างเป็นทางการน่ะหนูอาจจะแบบหนูยอมรับในเรื่องของการใช้คำพูดที่มันถ้ามันซีเรียสจริงๆอ่ะถ้ามันมองในมุมของคนซึ่งเขาก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ตามไลฟ์หนูทุกวันหรือว่าไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่ติดตามหนูแล้วก็อาจจะไม่ได้ คุ้นชินกับไลฟ์สไตล์หรือวิธีการที่จะพูดของหนูอ่ะเขาก็อาจจะรับไม่ได้หรือมองว่าการใช้คำพูดแบบนี้มันเป็นเรื่องไม่เหมาะสมหรือว่าอะไรอ่ะหนูก็ยอมรับ
อืม
ในส่วนของการ
นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เตือนมีแค่นี้ค่ะแล้วสิ่งที่จะให้ระมัดระวังก็คือเวลาที่หนูพูดเนี่ยหนูกลับไปฟังคลิปของหนูให้ดีนะ
ค่ะ
มันเข้าข่ายในลักษณะหมิ่นประมาทคือกลัวไม่อยากจะให้มันเกิดปัญหา แต่หมอปลายเนี่ยเขาคงไม่มาฟ้องไม่มาอะไรหรอกจะเชื่อว่าเขาก็คงไม่มาฟ้องไม่มาอะไรหรอกเพียงแต่ว่าวันหนึ่งข้างหน้าถ้าหนูไปเจอคนที่เขาเอาเรื่องอ่ะแล้วหนูลืมหรือหนูใช้ความสบายๆของตัวเองมากเกินไปอ่ะ คือพี่โดนมาแล้วไงแพรรี่เข้าใจไหม
ค่ะ
เออพี่ใช้ความสบายๆแบบหนูมาแล้วไง <laughs> แล้วมันก็โดนแล้วไงมันก็มีเรื่องมาแล้วไง พี่ก็เลยเป็นห่วงแค่นั้นเองแต่เท่าที่ถ้าหนูไปฟังจริงๆจะรู้เลยว่าไม่เคยเลยนะว่าเฮ้ยไอ้เรื่องอย่างนี้มึงอย่าพูดนะมึงอย่าอย่างนี้มึงอย่าอย่างนี้นะแม้กระทั่งกูมึงกับแพรรี่เนี่ยเวลาพูดเนี่ยก็ไม่เคยพูดถึงไม่เคยใช้ขึ้นมึงขึ้นกูเลยนะ ไม่เคยพูดเลยเออทีนี้
ค่ะ
มันแล้วก็มีพี่มีความไม่สบายใจอย่างคลิปล่าสุดเนี่ยพอท้ายๆคลิปเนี่ยนะเห็นแม่หมูเอาไปลงนะพี่ก็ติดตามนางอยู่นะ แม่หมูเอาไปลงพอท้ายๆคลิปพูดกูไม่ได้พูดถึงมึงนะ กูไม่ได้พูดถึงมึงเลย กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงเป็นคนแนะนำคนที่เขาฟังแล้วเขาจะไม่สบายใจว่าเฮ้ยเนี่ยแพรรี่เนี่ยกำลังว่าคุณนัทแล้วขึ้นกูขึ้นมึงแล้วอันเนี้ยไม่สบายใจ
ค่ะ
ลืมไปหรือเปล่า
มันอาจจะไม่ได้ลืมหรอกค่ะอาจารย์แต่ฟีลลิ่งคือ หนูว่าไม่ได้สื่อกับอาจารย์หนูพูดตรงๆว่าหนูไม่ได้สื่อกับอาจารย์แต่มันเป็นการพูดของหนูในลักษณะที่หนูไม่รู้แหละว่าใครอยากจะมามีปัญหากับหนูหรือสิ่งที่หนูพูดแต่มันคือมันเหมือนไม่รู้สิมันจะเป็นการบ่นลำพึงหรือลำพันหรืออะไรในลักษณะสไตล์ของหนูอะที่มันซึ่งหนูอาจจะต้องขออภัยอาจารย์นะแต่ที่หนูแบบเป็นคนที่มีลักษณะของการใช้คำพูดอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ย
เข้าใจ
ซึ่งหนูพูดของหนูเป็นปกติแล้วหนูก็ไม่รู้สิหนูอาจจะคุยกับตัวเองแล้วหนูก็พึมพำว่าหนูไม่อยากใช้คำนั้นนะเดี๋ยวอาจารย์ก็ไม่สบายใจอีกในลักษณะแบบนั้นนะว่า จะไม่ได้พูดถึงเธอก็ฉันไม่ได้หมายถึงเธอ
อืมอืมเข้าใจ
แล้วฉันก็ไม่ได้คิดว่าเธอเป็นคนใช้ให้พูดหรือใช้
อืม
ให้ใครไปฟ้องใครไปร้องเรียนใคร
อืม
ในความรู้สึกของหนูหนูแค่รู้สึกว่าแค่นั้น
พี่ก็เชื่อว่าหนูไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำแต่มันมีคนไปบอกแล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้คนที่แนะนำมันคือใครไม่รู้ด้วยซ้ำไม่รู้ด้วยซ้ำ
ไม่รู้ก็หนูไม่รู้อ่ะหนูก็พูดในลักษณะของหนูแบบนั้นนั่นแหละ
ก็เชื่อในคลิปก็ยังบอกว่าเชื่อว่าแพรรี่ไม่รู้หรอกว่าคนที่แนะนำมันคือใครแต่มีคนไปปั่น
หนูขออนุญาตพูดตรงๆคือหนูก็ไม่ได้ติดตามอาจารย์เนาะเนี่ยหนูว่าเพิ่งกดติดตามอาจารย์เมื่อกี้เนี่ยเลยหนูเพิ่งกดติดตามอาจารย์
อืม
หนูไม่ได้ติดตามอาจารย์ฉะนั้นหนูจะไม่รู้ความเคลื่อนไหวของอาจารย์เลยหนูจะเห็นเฉพาะเวลาที่มันเป็นข่าวไปแล้วมีข่าวไปออกแล้วก็ประเด็นตอนหลังที่หนูเห็นประเด็นเดียวคือประเด็นที่อาจารย์มีวิวาทะกับอาจารย์เบียร์
เข้าใจ ใช่ เป็นกระแส อืม อืมอืม
แล้วหนูจำได้ว่าหนูเคยพูดครั้งหนึ่งมั้งไอ้เรื่องเดรัจฉานวิชาอะไรนู่นนี่นั่นน่ะเนาะที่หนูรู้สึกว่าหนูมีความเห็นแย้งกับอาจารย์ในเรื่องของเดรัจฉานวิชาหรือเรื่องของ
อืม
อะไรอย่างคำเล็กเล็กน้อยพุทธวจนหรือพุทธวจนะอะไรนั่นแหละแล้วหนูก็ออกมาให้ความเห็นในมุมของหนูหนูจำได้ที่หนูพูดนะ
อืม อืม อันนั้นเนี่ยได้ฟังอันนั้นได้ฟังแล้วไม่ติดใจเพราะว่าถือว่าเป็นความเห็นที่ทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่างทุกคนมีสิทธิ์คิดต่างแม้แต่หนูก็มีสิทธิ์คิดต่างจากพี่เหมือนกันอันนั้นไม่ได้ติดใจแต่ที่อยากจะเตือนเนี่ยคือเตือนด้วยความหวังดีแล้วเตือนทั้งต่อหน้าและลับหลังวันนี้ถึงได้ต้องมาขึ้นไลฟ์ไงเราพูดกันตรงๆต่อหน้าจะได้ไม่ต้อง
นั่นแหละนั่นแหละ ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะยินดี
อาจจะได้ไม่ต้องมีคนไปพูดอะไรให้มันแตกประเด็นไปนอกเหนือจากนี้อีกก็คือเตือนหนูอยากอยู่แค่เนี้ย ตามไลฟ์เลยค่ะหนึ่งระมัดระวังคำพูดเพราะว่าเราไม่ได้พูดบางทีเราความสบายสบายเกินไปของเรามันจะทำให้เราเกิดปัญหาในอนาคตพี่ไม่อยากเห็นหนูมีปัญหาในอนาคตวันหนึ่งที่หนูไปเจอคนที่เขาเอาจริงเอาจัง
อาจารย์หนูพูดตรงๆนะ
อืม
หนูโดนคดีความมาเป็น10คดีความนะคะ
ใช่รู้รู้
หนูไม่ใช่ว่าหนูไม่เคยโดนหนูโดนมาตลอดไอ้เรื่องการใช้กฎหมายในการฟ้องร้องหนูเนี่ยทั้งพระทั้งฆราวาสเวลาหนูออกมาให้ความเห็นเรื่องศาสนาเนี่ย
รู้ รู้
หนูพูดตรงไปตรงมาคำพูดหนูอาจจะหยาบคายบ้างและหนูว่ารู้ว่าคำพูดหนูว่าบางหยาบคายแต่เรื่องของการที่หนูจะไปประทุษร้ายใครแล้วหรือรู้สึกว่าเป็นการหมิ่นประมาทเขาเพื่อต้องการจะใส่ความเขาให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าอะไรไม่มีอนุเอ่ยชื่อก็ได้อย่างเรื่องพี่ปายเนี่ยพี่ปายไม่ใช่ว่าหนูไม่รู้จักแกนะคะ
เออ อืม อืม
แกเคยไปออกรายการหนูสมัยหนูอยู่ช่องอมรินทร์หนูทำฟาดหัวข่าวแกก็ไป ที่บ้านแกสมัยหนูเป็นพระแกก็เชิญหนูไปพูดเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวหนูอาจจะแยกความนับถือคือความนับถือเหมือนหนูขึ้นไลฟ์กับอาจารย์วันเนี้ยไม่ได้หมายความว่าวันข้างหน้าหนูกับอาจารย์จะไม่มีวิวาทะกันอีกอันนี้หนูพูดต่อหน้าอาจารย์ตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าวันหน้ามันมีประเด็นสาธารณะอะไรที่อาจารย์ออกมาพูดหรือหนูออกมาพูดและหนูเห็นว่าอันเนี้ยหนูไม่เห็นด้วยหนูก็จะแย้งอย่างตรงไปตรงมาอย่างพี่ปายหนูไม่ไปยุ่งอะไรกับเรื่องส่วนตัวแกเลยนะ
อืม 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 ถูก ความคิดเห็นมันขัดแย้ง อืม อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แกทำอะไรที่หนูรู้สึกว่าอันเนี้ยหนูอยากเตือนอย่างตรงไปตรงมาหนูจะเตือนเช่นตั้งแต่ตอนที่แกเป็นภิกษุณีและแกมาทำเครื่องรางอะไรสักอย่างนึงที่แกบอกว่าแกจะไปช่วย
อืม
คนที่ศรีลังกาหรืออะไรหนูก็เห็นว่าวิธีการนี้ไม่ควรทำและยิ่งโดยเฉพาะที่แกครองเพศเป็นภิกษุณีอยู่ด้วยเนี่ย
อืม
ไม่เหมาะหนูก็เตือนอย่างตรงไปตรงมาเลยและหนูคิดว่าถ้าพี่ปายแกเป็นผู้ใหญ่และแกเห็นว่าสิ่งที่หนูเตือนเนี่ยเป็นการเตือนอย่างกัลยาณมิตรอ่ะ หนูก็หวังว่าแกจะรับฟังแต่ว่าถ้าอันไหน
อืม
แกมองว่าหนูใช้คำพูดที่ไม่น่ารักกับแกหรือว่าอะไรใดๆแกจะมาพูดกับหนูตรงก็ได้นะคะหรือจะฝากอาจารย์มาถึงหนูก็ได้หนูยินดีหนูน้อมรับหนูไม่ว่าอะไรแต่จะให้ไม่ให้หนูตำหนิแกเรื่องแกพยากรณ์เรื่องที่ว่าเนี่ยแกพยากรณ์อีกแล้วนะคะล่าสุดแกไปออกรายการแกก็พูดว่าจังหวัดกจังหวัดขออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมได้ฟังแล้วเหมือนกัน
หนูไม่มีทางปล่อยให้แกพูดได้โดยที่หนูไม่ออกมาพูดเด็ดขาดค่ะไม่ว่าหนูจะนับถือแกหรือไม่นับถือก็ตาม
อืม อันนี้เห็นด้วยแล้วก็ที่การสร้าง balance ของแพรรี่เห็นด้วยแต่อย่างที่พี่บอกแหละว่าด้วยความรักความปรารถนาดีจริงๆไม่อยากให้เป็นคดีเพราะรู้ว่าหนูอ่ะก็มีคดีมาเยอะแล้วหนูรู้ไหมว่าเวลาที่มันมีคดีแล้วมันไปได้ถึงสุดทางมันเหนื่อยมากจริงๆนะ
นี่ไงค่ะอาจารย์อันนี้หนูรู้
เหมือนที่พี่พยายามเตือนเบียร์ตลอดเวลาแต่เบียร์ไม่เคยเห็นความหวังดี
เหนื่อยค่ะเหนื่อยหนูรู้อาจารย์หนูขึ้นศาลมาหนูรู้มันไม่ใช่เรื่องสนุก
มันเหนื่อย หนูยังไม่เคยยืนฟังคำพิพากษาจำคุกใช่ไหม
ยังค่ะยังค่ะ
หนูจะไปถึงจุดนั้นนะถ้าหนูยังเป็นอย่างนี้นี่คือสิ่งที่จะเตือนคือไม่
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ได้ห้ามว่าหนูห้ามคอมเมนต์ใครหรือวิจารณ์ใครหนูทำได้เลย หนูทำได้เลยเพียงแต่สิ่งที่โอเคเรื่องส่วนตัวหนูไม่ได้เอามาพูดถูกต้องอันนี้ดีแล้วแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นที่อย่างที่หนูให้ความเห็นนะหนึ่งหนูไปห้ามเขาไม่ให้พูดไม่ได้มันขัดต่อรัฐธรรมนูญเขา
หนูไม่เคยห้ามเขาเลยนะคะอาจารย์
แต่คลิปนั้นหนูพูดไง
หนูพูดว่ายังไงคะอาจารย์
หนูพูดในคลิปในข่าวมันเอาไปลงเลยที่อีจัน
หนูพูดว่าไงคะหนูไม่เคยห้ามใครเลย
หนูพูดอย่างนี้มึงไม่ต้องมาพูดมึงไม่ต้องมาพูดเลยมึงอย่าพูดอย่างเงี้ยหนูพูดแบบนี้ คลิปมันตัดไปอย่างนั้นจริงๆ
หนูอยากดูจังเลยไม่รู้คลิปไหนว่าหนูพูดอย่างนั้นเหรอคะ
นะ ใจเย็นเอาให้ดูได้เลย
อาจารย์ ลองพูด
จริง
ลองว่ามาค่ะอาจารย์
จริง จริงหนูพูดจริงจริงพี่ถึงได้บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะแพรรี่อยู่จะไปห้ามคนอื่นไม่ให้พูดไม่ได้นะ
มันตัดไปบางส่วนหรือเปล่า ตัดไปบางส่วนหรือเปล่าคะ
ส่วน เห็นด้วยยังไงก็ว่าไปฮะ
ตัดไปบางส่วนหรือเปล่า
อีจันเอาไปลงอ่ะอีจันอ่ะ
ไม่รู้นะคะอาจารย์ลองเปิดก่อนหนูไม่มั่นใจว่ามันหนูพูดว่ายังไง อาจจะเป็นฟีลลิ่งว่าไม่ต้องมาพูดว่าแบบนี้แบบนั้นหรือเปล่าครับเพราะว่าหนูไม่เห็นด้วยอย่างนี้หรือเปล่า
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะหาคลิปนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะหาคลิปนี้เมื่อวานนี้เองเพิ่งเปิดของไลฟ์เมื่อวานนี้เองเพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เองแป๊บหนึ่งนะ
เหรอคะหนู เหรอคะ
คลิปที่พูดถึงหนูนี่แหละตอบนะแพรรี่ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่แป๊บหนึ่งนะ
น่าจะตัดบางท่อนหรือเปล่า
งานที่มีคนยุให้หมอดูไปฟ้องไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมไปร้องเรียนเรื่องอะไร
อ๋อไม่ใช่คลิปนี้ไม่ใช่คลิปนี้ เนี่ยดูซิพอจะหาด่วนๆแล้วก็หาไม่ได้มันอยู่ในข่าวอีจัน อยู่ในข่าวอีจันหนูพูดคำนี้จริงๆหนูพูดคำนี้จริงๆแล้วพี่ไปเอามาจาก เดี๋ยวไปหาต้นเรื่องก่อนนะ
โดยปกติอ่ะหนูก็รู้อยู่แล้วนะคะอาจารย์ว่า
หนูพูดไปได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวพี่หาแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ว่าหนูว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามใครไม่ให้เขาพูดได้หรอกนะคะ
ถูกต้องถูกต้องไม่มีสิทธิ์
ไม่งั้นในเรื่องที่หนูพูดเรื่องศูนย์ดำรงธรรมอ่ะหนูจะพูดเหรอว่า
อืม
อะไรนะหนูว่าพูดไปอยู่อ่ะแต่หนูพูดเยอะหนูจำไม่ได้แต่หนูว่ารู้ตระหนักรู้ดีอยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่หนูทำไม่ได้หรอกว่าหนูจะไปห้ามไม่ให้ใครเขาออกมาพูดอ่ะมันทำไม่ได้หรอก
ใช่ใช่นี่แหละแต่พอดีหนูพูดในข่าวแบบนี้ไง ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ทำไมหนูไปห้ามเขาหนูไม่มีสิทธิ์ห้ามเขานะเขามีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเดี๋ยวขอหาคลิปแป๊บนึงนะ
อาจารย์นี้เป็นเรื่องเบสิกมากเลยนะหนูจะ
ใช่ไงนี่ไงถึงสงสัยไงว่าทำไมถึงไปพูดแบบนี้ ถึงได้มาเตือนไงว่าทำไมถึงไปพูดแบบนี้ เดี๋ยวนะ
หนูอาจจะพูด feeling แบบนี้หรือเปล่าว่าไม่ต้องมาพูดหรอกว่าอันจะเกิดแบบนู้นแบบนี้ให้พูดมาเลยว่าที่ไหนยังไงนี้หรือเปล่าคะอาจารย์เป็นประมาณนี้หรือเปล่า
หนูบอกเลยว่ามึงอย่ามาพูดเลยมึงไม่ต้องมาพูดอันนี้นี่เจอละแป๊บหนึ่งนะ
มัน
ไอเดียค่ะแบบคือหรอ after talk มันจะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะทำไมเปิดแล้วมันกลายเป็นอันนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนะ นี่อยู่ไหนวะ เนี่ยเมื่อวานนี้ก็เพิ่งเอามาพูดใน TikTok ตัวเองเนาะ เดี๋ยวใครมีคลิปนั้นส่งมาให้ครูด้วยนะ อันหนูพูดไปเรื่อยๆก่อนลูกหนูพูดไปเรื่อยๆก่อน
ได้ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวหาก่อน นั่นแหละคืออยากให้ระวังตรงนี้เท่านั้นเองว่า เวลามันไปเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าเราไปห้ามเขาอะเวลาข่าวเขาเอาออกตัดออกไปทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าคลิปเต็มหนูพูดยังไงเพราะในนั้นก็บอกว่าข่าวเนี่ยเอามาจากอีจันนะอีจันไปทำข่าวอย่างนี้นะ เจอละแพรรี่ฟาดเดือดถึงหมอดู
หมอดูนะไม่ได้เกี่ยวนั่นมันเป็นศาสตร์ ความเชื่อเขา เป็นความเห็นผิดเขาแต่กูด่าคนที่มันไปแชร์
อ่ะ
งมงายปัญญา
เรื่องของเบียร์นี่ก็เป็นประเด็นคือไม่มีสิทธิ์ไปด่าคนที่ไปแชร์
อ่อนไร้สาระ ไม่มีประโยชน์หาอะไรสักอย่างมานั่งเถียงกูอยู่ได้ไร้ประโยชน์สิ้นดี
อันนี้คิวเบียร์ก่อนนะยังไม่ถึงคิวหนู
อาจารย์รถทัวร์กำลังมามาสิ เรื่องหมอดูนี่มาเลย มานี่มานี่เดี๋ยวกูเอาทัวร์คว่ำอยู่หน้าปากซอยบ้านกูนี่แหกโค้งนะกูบอกให้มากันเยอะๆนะ อีเรื่องพวกนี้กูไม่เคยเกิดกลัวทัวร์เลยทัวร์นี่ต้องกู
เดี๋ยวขอรูดก่อนนะ
จะบอกกูด่าเน่ากระโดดบท กูด่ากลับบ้านไม่ถูกนะกูบอกให้ อย่ามาปัญญาอ่อนกับกูนะอีเรื่องหมอดูร่างทรงนี่อย่ามาปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อกับกูนะ อย่ากูบอกเชียว ทัวร์มาลงคือเมื่อไหร่มึงหายเมื่อนั้นนะกูจะบอกให้กูไม่เคยกลัวกับของพวกนี้นะ
เรื่องนี้ดูเหมือนว่าเสียงจะแตกเป็นสองฝ่ายบางคนเห็น
อืม
ด้วยกับแพรรี่และอาจารย์เบียร์แต่บางคนก็ชื่นชอบที่จะดูคำทำนายและปกป้อง
อืม ไม่ใช่คลิปนี้หาไม่เจอละแต่เมื่อวานเนี่ยเปิดในไลฟ์ได้เปิดในไลฟ์
หมอดูนั่นเองเอาเป็นว่าต่างฝ่าย
ได้เปิดในไลฟ์เหมือน
หนูว่ามันตัดตอนที่มันเป็นอันนี้แน่นอนเลยตัดไฮไลท์ตอนที่แบบพูดแบบให้ดูมันแบบกระตัวกระโชกโคกฮากอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะหนูไม่มั่นใจ
อืม อาจจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยแหละถึงบอกว่าต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันจะกลายเป็นว่าใครเขาดูแล้วเขาจะเข้าใจว่าเฮ้ยเรามีสิทธิ์อะไรไปห้ามคนอื่น
แล้วก็เกิด
แม้แต่พี่ยังรู้สึกแบบนั้นเลยว่าเอ้ยแพรรี่มีสิทธิ์อะไรไปห้ามคนอื่น
อาจารย์คะหนูว่าอยู่ในวงการความเชื่อที่หลากหลายมาตั้งแต่สมัยเป็นพระและออกรายการต่างคนต่างคิดของพี่พุทธอภิวัน
เหมือนกันแหละเราก็อยู่
หนูว่าเข้าใจเรื่องเบสิกพวกนี้มากเลยว่าสังคมอ่ะมันอยู่ได้โดยภายใต้ความเชื่อที่มันหลากหลาย
อืม
แล้วก็ไม่มีใครไปห้ามได้หรอกหนูว่าผ่านมาหลายเคสนะคะเชื่อม
อ่า อืม
จิตฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องเบสิกมากที่หนูว่าไม่มีทางแบบที่จะมาบอกว่าหนูว่ามีสิทธิ์ไปห้ามไม่ให้ใครทำหรือไม่ให้ไปพูดอะไรไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะอาจารย์
อืมอืมดีแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่ต้องระวังเรื่องที่หนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกแหละเรื่องคำพูด บางที สิ่งที่เขาเคารพนับถืออะพอเราเอาขึ้นมาแล้วเนี่ยหรือเราไปจิกหัวขึ้นมาด่าแล้วเนี่ยมันกลายเป็นประเด็น ที่อยากให้ระมัดระวัง
อันนี้หนูน้อมรับคำสอนอาจารย์ก็แล้วกันนะคะในฐานะที่ในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้ใหญ่เยอะ
เออ คืออันนี้ก็คือ อันนี้คือรักและความรักและปรารถนาดีจริงๆ
ค่ะอาจารย์
แล้วก็อยากคุยกันต่อหน้าแบบนี้แหละถูกต้องจะได้ไม่ต้องมีใครเอาไปทำคลิปโยนกันไปโยนกันมาแบบนั้นไม่ดีหรอก เรามีอะไรเนี่ยคุยกันเลยต่อหน้า โทรมาก็ได้หรือว่าจะมาส่งสัญญาณมาหรือให้ใครมาบอกอะไรยังไงได้หมดเลย เราไม่มีเรื่องที่จะต้องมาทะเลาะกันเออ
ก็นั่นแหละค่ะหนูก็งงอยู่ว่าหนูว่า
อืม
คือหนูไม่มองเห็นความเชื่อมโยงอะไรไงคะที่ว่าที่หนูกับอาจารย์น่ะจะต้องมาแบบมามีวิวาทะกันเพราะว่าหนูก็
ใช่ ใช่ บอก
หมายถึงว่าในแวดวงของนักวิชาการทางด้านศาสนาเนี่ยอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งนะคะในแวดวงของนักวิชาการที่ทั้งพระเณรอาจารย์ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นพระเป็นเณรเยอะแยะมากมาย มันก็คือเราก็รู้กันอยู่อะค่ะอาจารย์เราก็จบมาจากสถาบันเดียวกันใช่ไหมคะหนูก็เป็นศิษย์เก่ากจรเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยหนูก็
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาเป็นเครื่องมือของใคร อันนี้ก็เลยแบบว่าคิดว่าเออพอดี มีมาถึงก็เลยอ่ะเลยพูดให้ฟังเนี่ยตามเนี้ยค่ะวันนี้ก็เลยมาคุยกันแล้วก็มีประเด็นแค่นี้ค่ะแล้วก็เรื่องคบคนให้ระวังก็อยากจะที่จะเตือนจริงๆคือบางคนเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะใช้หนูเป็นเครื่องมือในการ สร้างกระแส หรือใช้หนูเป็นหอกไปแทงคนอื่นหรืออะไรยังไงก็ได้อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่ระบุใครนะแต่เตือนให้ระวังเท่านั้นเองแต่พี่ก็เชื่อว่าหนูก็ผ่านโลกมามาก
ค่ะ
ผ่านทั้งโลกในความเป็นพระซึ่งก็มีความโหดร้ายอยู่พอสมควรแล้วก็มาถึงโลกของฆราวาสญาติโยมในพุทธศาสนาเราพี่เคยเตือนเบียร์ว่าเบียร์พยายามอย่าไปพูดขวาดกระทบพาดพิงใคร มันจะทำให้เราเดือดร้อนเพราะว่าในโลกของวงการเราเนี่ยมันโหดร้ายนะ มันไม่ได้สวยหรูเหมือนอย่างที่เราคิดเพราะมันเต็มไปด้วยผลประโยชน์และสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย เคยเตือนเขาเคยบอกเขา แล้วก็อยากปรารถนาอยากจะให้เขาเนี่ยหนึ่งมาศึกษาคำสอนที่ถูกต้องจริงๆทุกวันนี้เขายังเชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะ มันถูกซึ่งความจริงมันไม่ถูกตั้งหลายเรื่องหลายอย่างมันไม่ถูกตามคัมภีร์เลย ในขณะที่เขาอ้างพระไตรปิฎกถ้าไม่อ้างไม่ยุ่งเลย คนไม่อ้างตั้งเยอะแยะพี่ไม่เคยยุ่งแต่ถ้าอ้างเมื่อไหร่เราก็จำเป็นที่จะต้องดูเพราะเหมือนที่หนูพูดอ่ะมันเป็นหน้าที่ของหนูที่หนูต้องรักษา balance มันเป็นหน้าที่ของพี่ที่พี่ต้องรักษาพระไตรปิฎก มันก็เป็นอย่างนี้
แต่หนูไม่ได้ติดนะคะเรื่องที่แบบอาจารย์กับอาจารย์เบียร์จะมีวิวาทะกันอะไรกันแต่ว่าสมมติถ้าในแง่ของหนูที่หนูเป็นคนกลางอ่ะหนูก็แค่รู้สึกว่า อาจารย์เบียร์เขาทำอะไรบางอย่างใน ไม่รู้นะมันอาจจะแบบถ้าในมุมของอาจารย์อาจารย์จะอาจจะรู้สึกว่าหลายอย่างที่เขาพูดเขาสอนนะมันไม่ตรงและมันผิดหลักอาจารย์อาจจะมองเห็นข้อเสียเนาะซึ่งมันก็อาจจะต่างจากหนูที่หนูเห็นว่าหลายสิ่งที่อาจารย์เบียร์สอนน่ะมันชัดดีและมันตรงดีในแง่ที่เป็นรูปธรรมอ่ะหนูรู้สึกว่าอย่างน้อยมันกลับมาทำให้คนอ่ะกลับมาตั้งคำถามอะไรบางอย่างกับไม่รู้สิกับความเชื่อที่มันอีลุงตุงนางหรือกับอะไรที่มันไม่ได้เป็นมันไม่เข้าถึงแก่นเลยหรือว่าอะไรเลยที่หนูรู้สึกว่า
อืม
อันนึงอ่ะที่หนูชื่นชมเขาหนูชื่นชมเขาในแง่ของความกล้าหาญที่หนูรู้สึกว่าคนมีความรู้อ่ะใครก็มีได้
อืม
ซึ่งหนูว่าโตมาในแวดวงของคนที่มีความรู้เยอะมากหนูมีครูบาอาจารย์ที่ไม่อยากไปพาดพิงเนาะซึ่งอาจารย์ก็บอกแล้วนั่นแหละว่าเราไม่ควรพาดพิงคนอื่นแต่หนูรู้สึกว่าอันนึงที่หนูไม่เห็นจากใครหลายคนก็คือความกล้าหาญในการที่จะ พูดแบบตรงไปตรงมาโดยไม่สนว่าสิ่งที่มันพูดอ่ะมันจะไปขัดผลประโยชน์ของใครหรือสิ่งที่ไปพูดมันจะไปแตะอะไรใครบางอย่างซึ่งมันอาจจะทำให้มันเกิด impact ในภาพรวมหรือในภาพกว้างซึ่งมันจะทำให้คนไม่พอใจในตัวเราอ่ะหนูว่า หนูนับถืออาจารย์เบียร์เรื่องเดียวแค่นั้นก็คือในเรื่องนี้ในเรื่องของความกล้าหาญของแกที่แกกล้าที่จะพูดอะไรที่มันแบบ
อืม
มันขัดใจคนน่ะแต่ว่า
อืม
พูดแล้วมันทำให้คนได้คิดแค่นั้นเองอะค่ะในมุมของหนูนะคะ
พี่เองเนี่ยเห็นว่าเบียร์เขาเป็นเพชรเม็ดเอกเม็ดหนึ่งเลยนะที่เขามีข้อดีอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วเขามีวาทศิลป์มีวิธีการพูดที่ดีจริงๆแต่พี่มองว่าเขายังทำได้ดีกว่านี้อยากให้พัฒนาได้ดีกว่านี้
แล้วหนูก็อยากเห็นอาจารย์เบียร์กับอาจารย์น่ะ
มันยากหนูเพราะอะไรรู้ไหม
คุยกันแล้วเกิดแบบอะไรที่แล้วหนูก็ยังงงว่าทำไมจนถึงวันนี้มันแทนที่มัน
ทำไมรู้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
กลายเป็นว่ามันจะดีขึ้นมันยิ่งไปกันใหญ่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะ